สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเรามาดูกันครับ วันนี้เปิดคลิปด้วยหน้าผมเอง ให้เห็นบางมีคนถามว่า เอ๊ะ เอ่อ คนพูดหน้าตาเป็นยังไง แบบนี้ไง <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็หน้าหนาวเนาะ มันยังหนาวอยู่นะ จะเรียกหน้าหนาว มันก็ยังเป็นหน้าหนาวแหละ นะครับ นี้เขาถามว่า เอ๊ะ ปลาเนี่ยจะดูแลยังไง ผมก็ลงคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับ ว่า เออ เราจะดูแลรักษาปลายังไง ให้ปลาเนี่ยมีสุขภาพที่ดี นี่ เป็นไง เป็นไง ดีไหม อย่างนี้ เนาะ ดีมาก ดู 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 โอ้โห ใหญ่อ้วนๆเลย นะครับ ตอนนี้ปลาผมเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะครับ ตัวเบิ่มเบิ่มเลย แล้วก็ผิวพรรณก็ดีนะครับ แล้วก็บ่อผมไม่ใช่ว่าใหญ่ เป็นบ่อสี่ตันนะครับ แต่ว่าปลาเนี่ยค่อนข้างเยอะเกิน เกินไป แต่ ถ้าเยอะแบบนี้เราต้องดูแลยังไง หลายคนนะครับที่อยากเลี้ยงปลาคาร์ฟ แล้ว เอ่อ ไม่ได้ประมาณว่า เอ๊ะ บ่อเราขนาดเท่าไหร่ ต้องใส่ปลากี่ตัว อ่า มันก็ทำให้มีปัญหาแบบผมเลย คือปลาเยอะเกิน เกินขนาดบ่อ พอเยอะเกินขนาดบ่อมันก็จะมีปัญหาละ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องสุขภาพของปลาที่เกิดจากการเน่าเสียของน้ำ อันเนี้ยเป็นปัญหาหนักเลยนะครับ ซึ่ง เราจะแก้ไขยังไง แก้ไขง่ายๆคือเอาปลาออก ให้เหลือน้อยลง พอเอาปลาออกให้เหลือน้อยลง คุณภาพน้ำจะดีขึ้นทันที แต่ถ้าเราไม่แก้เรื่องเอาปลาออกเพราะเราซื้อมาแล้วใช่ไหมฮะ เราเลี้ยงแล้วเราก็เสียดายเนาะ ก็ให้ไปปรับเรื่องระบบกรอง นะครับ ซึ่งของผมใช้เป็น drum filter สองชุด ชุดหยาบ ร้อย ไมครอนกับละเอียด สามสิบ ไมครอนนะครับ คำว่า ร้อย ไมครอนคืออะไรครับ คำว่า ร้อย ไมครอนก็คือถ้ามันมีสิ่งสกปรกที่ขนาดใหญ่กว่า ร้อย ไมครอน มันจะไหลผ่านไม่ได้ พอมันไหลผ่านไม่ได้ระบบจะทำงานแล้วก็ดูด เอ่อ ทำการล้างมันออกเลย นะครับ พอจาก ร้อย ไมครอน มันก็จะวิ่งลงมา น้ำที่สะอาดมันก็จะวิ่งลงมาเข้า สามสิบ ไมครอน สามสิบ ไมครอน ก็คือถ้าสิ่งสกปรกนั้นใหญ่กว่า สามสิบ ไมครอน รูใหญ่กว่ารูที่ สามสิบ ไมครอน ก็จะถูกกำจัดออกไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นน้ำที่ออกมาจาก เอ่อ การกรองครั้งที่สอง ก็จะมีความสะอาดมากขึ้นนะครับ ก็มาไหลเข้าสู่ตัวถังพักถังแรก ซึ่งถังพักถังแรกของผมเนี่ยจะประกอบไปด้วยหินภูเขาไฟ แล้วก็แผ่นกรองนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า ผมเปิดให้ดูนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ก็จะประกอบด้วยหินภูเขาไฟแล้วก็แผ่นกรอง นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็เอาหินภูเขาไฟนะฮะ แบบนี้ นี่ทำเป็นถุงๆแบบนี้ เอ่อ หินภูเขาไฟหาซื้อได้ตามจตุจักร ทั่วไปนะครับ ไปซื้อเลยครับ เป็นกระสอบใหญ่ๆก็ได้ หรือจะซื้อย่อยที่เขาใส่เป็นแพ็คๆมาแล้วก็ได้ แต่ของผมเนี่ย แพ็คพวกนั้นเนี่ยมันเล็กเกินไปเนาะ ผมก็เลยเอามาซื้อ เอง ซื้อถุงตัวนี้ใส่ ถุงตัวนี้เนี่ยเป็นถุงอะไรครับ ดูนะครับ เป็นถุงซักผ้านะฮะ ซื้อมา ยี่สิบบาทนะครับ อ่า ซื้อมา ยี่สิบบาท เราก็ซื้อมาหลายๆอันเลย แล้วก็มาใช้เนี่ยครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันจะขาดอยู่ดี เราก็ซื้อมาใส่นะครับ ก็จะได้เยอะเลย ของผมจะเยอะเลย นะ เสร็จแล้วเราก็เอามาจัดเรียง จัดเรียงตรงนี้ในนี้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าน้ำที่มันออกมาจากระบบกรองเนี่ยครับ มันจะไหลลงข้างล่างเห็นไหมฮะ ปื๊ด นี่ไหลลงข้างล่าง มันเป็นข้างล่างถัง เห็นไหมฮะ พอไหลลงข้างล่าง เอ่อ น้ำที่มีตะกอนขี้ปลา มันก็จะไหลขึ้นข้างบน ปื๊ด นี่เพื่อมาออกตรงนี้ นี่มาเข้าตรงนี้ เห็นไหมฮะ นี่มาเข้าชั้นบน แล้วก็ลงไปสู่ถัง สุดท้าย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอา เอา เอ่อ กรอง ไส้กรองนะครับ พวกที่เป็นหินภูเขาไฟดักเอาไว้ พร้อมกับแผ่นตัวนี้ครับ แผ่นกรองใยกรอง นี่ครับ อ่า ทำเป็นชั้นดักเอาไว้นี่ครับ แล้วเราก็หินทับไว้ ผมเอาหิน หินแม่น้ำทับไว้นะฮะ นี่หินหนักๆก็ไปหาซื้อมาตามจตุจักรนั่นแหละเยอะแยะนะครับ หรือหาซื้อข้างถนนก็ได้ แต่หินพวกนี้ต้อง ต้องไม่ ไม่แตกเป็นผงหรือละลายเป็นผงนะ บางคนไปซื้อมา อ้าว ใส่ไปปุ๊บ อีกวันหนึ่ง เฮ้ย หินหาย มันละลายออกไปนะครับ นะ เสร็จแล้วช่องสุดท้ายเราใส่อะไรครับ ช่องสุดท้ายผมจะใส่เป็น ยู วี นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นหลอด ยู วี ไหม ยู วี เพื่อกำจัด เอ่อ พวก เอ่อ เขาเรียกว่า ตัวที่จะทำให้น้ำมันเขียว อ่า พวกสาหร่ายนะครับ สาหร่ายที่ทำให้น้ำมันเขียวนั่นเอง อ่ะ ฝาทำไมต้องปิด ผมแนะนำให้ปิดฝานะ ถ้าไม่ปิดฝาเนี่ย บางทีอะครับ ในหมู่บ้านนะครับ จะมีต้นไม้ใช่ไหม หรือในบ้านเราจะมีต้นไม้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ ของผมเป็นบ้านผมจะเป็นต้นลีลาวดีอยู่ข้างนอกเนาะ แต่บางทีกิ่งก้านอ่ะ เขาจะยื่นเข้ามาในรั้วเรา แล้วมันใบมันลงมา มันไปอุด มันไปอุดน้ำทางเข้านะ ทางออกเนี่ย อ่า ไปอุดน้ำทางออกตัวเนี้ย ทำให้มันตันแล้วเดี๋ยวน้ำจะเอ่อล้นมา แล้วก็ปิดฝาซะหน่อย นะครับ เพื่อป้องกันอะไรที่มันจะตกลงมา ทำให้เกิดปัญหา น้ำล้นแท้งได้ น้ำล้นถังได้ นะครับ คราวนี้น้ำที่มาถังสุดท้ายนี่ใส่หลอด ยู วี นะ อย่าลืมนะ ทุกคนต้องใส่นะฮะ ใส่เนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย อันที่หนึ่ง อันที่สองมันฆ่าพวกตะไคร่เขียวได้ด้วย พวกสาหร่าย อ่า พวกสาหร่ายต่างๆนะครับ ที่เป็นสาหร่ายชิ้นเล็กๆ เล็กๆ ที่เราจะมองด้วยตาเปล่าไม่ค่อยเห็นนะ นะครับ มันจะทำให้น้ำของเราเนี่ยไม่ใส มันจะทำให้น้ำเราเป็นสีเขียวๆเลยนะครับ บางคนบอก เอ๊ะ ทำไมของฉันเนี่ยระบบกรองฉันก็ดี แต่ทำไมน้ำในบ่อเนี่ยเขียวจังเลย เนี่ยครับ เกิดจากสาหร่ายพวกนี้แหละครับ ที่มันจะทำให้น้ำเขียว เราก็ใส่ซะ พอเราใส่ปุ๊บเป็นไงครับ น้ำออกมา โอ้โห ใสปิ้งเลยครับ เนี่ยครับ น้ำในบ่อเราก็จะสะอาดมากเลยนะครับ นอกจากนี้ผมมีถังแบบนั้นแล้ว ชุดกรองนั้นมันแพงใช่ไหม บางคนบอกโอ้ยชุดกรองมันแพงอ่ะ ไม่ไหว ไม่เป็นไร กลับไปดูคลิปแรกๆของผม คลิปแรกๆผมไม่มีตัวกรองแบบนี้นะ คลิปแรกๆผมเป็นกรองถังอย่างนี้ธรรมดาเนี่ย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 กรองถังเนี่ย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 ผมเปิดฝาไว้ให้ดูแล้ว เนี่ยครับ มันหลักการเดียวกันครับ ดูดน้ำนี่ใส่ปั๊ม ถังตัวนี้ไปซื้อได้นะ ในเพจของคนขายเยอะแยะเลยนะครับ หรือซื้อตามจตุจักรก็มีขายนะ มันเป็นถังสำหรับกรองนะครับ สำหรับกรองน้ำนะ ถังตัวนี้ประมาณสัก ผมไม่แน่ใจว่าประมาณสัก ห้าสิบลิตรหรือเปล่านะ ไปซื้อมา วิธีการคือเขาจะมีท่อมีอะไรให้เสร็จแล้ว ก็คือมีท่อน้ำเข้า ท่อน้ำทิ้ง นี่ เห็นไหม ท่อน้ำเข้า ท่อน้ำทิ้ง อ่า แล้วก็ท่อน้ำออก น้ำสะอาดจะออกตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่หินภูเขาไฟไว้ตรงนี้ ใส่ผ้าใยกรองไว้ตรงนี้ เวลาเราดูดนี่ แล้วก็ปั๊มน้ำต่อดีปื๊ด ปั๊มต่อเข้านี่ นี่ดูดน้ำเข้าไป พอน้ำเข้าไปปุ๊บน้ำก็จะวิ่งขึ้นข้างบนนะ ไอตะกอนสกปรกก็จะถูกดัก ถูกดัก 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 แล้วน้ำสะอาดก็จะออกข้างบนนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ไหลเข้าท่อไปเลย แล้วไปออกนู่น ของผมมันก็ไปออกตรงน้ำตก เห็นไหม ผมต่อท่อยาวๆไปให้มันไปออกน้ำตก ตอนนี้ต้นไม้ โอ้โห รกเลยครับ เดี๋ยวต้องมาตัด ยังขี้เกียจตัด ตัดไปรอบนึงแล้วนะ นี่ เห็นไหม แล้วน้ำตกก็ไหลลงมาสวยงามอร่ามหรูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เป็นไงครับ สวยไหมครับ นี่ปลาก็จะสุขภาพดีอย่างนี้เลย โอ้โห ปลาผมก็โตสวยมากเลยตอนนี้ นี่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 สวยแบบสวยมากเลยนี่ ตัวใหญ่เลยนะ แต่ละตัวนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงปลาคาร์ฟกี่ตัวกี่ตัว แต่อย่าซื้อเยอะ อย่าเลี้ยงเยอะนะครับ ขอเลยว่าอย่าเลี้ยงเยอะนะ บ่อสี่ตันเลี้ยงสักสิบตัวก็สวยแล้วนะครับ นี่ของผมนี่เยอะอยู่นะครับ เยอะเกินนะ ก็ไม่ควรนะ เพราะว่ามันจะทำให้เจ็บป่วยง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างปลาเยอะเนี่ย เวลาให้อาหารมันกินไม่ทั่วถึงนะ ตัวที่ได้กินก็จะโตเอาตัว ตัวที่กินไม่ไม่ทันเขาเนี่ย ก็จะผอมเมาผอมเมาหัวจะโตเลยนะครับ นี่ นี่เป็นไง โอจิบะ โอจิบะ โอ้เมื่อกี้โอจิบะสวยมาก นี่อ่ะโอ้โอ้มีหลายตัว นี่นี่นี่ตัวนี้ก็แปลกนะ นี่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  เนี่ยสวยไหม สวยเนาะ ผมชอบจริงๆ ผมชอบเลี้ยงปลาที่มันมีลวดลายแปลกๆนะฮะ แต่ก็มันก็แล้วแต่นะ แต่ผมอะจะเน้นของผมเนี่ยจะเน้น เน้น เน้นตัว body รูปร่างของปลาก่อน ถ้ารูปร่างดีปลาตัวใหญ่จะสวยเลยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลวดลายนะครับ เน้นหุ่นก่อน หุ่น หุ่นดีก่อน แล้วตามมาด้วยลวดลายนะครับ นะ ก็เป็นลักษณะนั้นนะครับ อ่า คราวนี้ก็มาดูยานะครับ ยาที่เราควรจะให้ ผมพามา บ้านผมไม่ใหญ่นะครับ ห้าสิบตารางวา นี่มีนกด้วย นกแก้วฟอร์พัดนะครับ เจออะไรก็อยากเลี้ยง ช่วงนี้หนาวเนาะ นกก็ต้อง เดี๋ยวต้องปิดกรงมัน ผมก็จะมีผ้าคลุมด้วย นกตายไปสองตัวมันหนาว นี่ครับยา ยาตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่ อ่า ฟอร์มาลีนนะครับ มีฟอร์มาลีนนะครับ แล้วก็ตัวมาลาไคต์ เพื่อนๆต้องมีติดเอาไว้นะครับ นี่ ขอนำแนะแนะนำนำเหนอนะ ต้องมีนะฮะ นี่ ฟอร์มาลีนใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เป็นฟอร์มาลีน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาจากใน Lazada Shopee ธรรมดานะฮะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ มาลาไคต์นะครับ มาลาไคต์กรีนชนิดเป็นผงนะครับ แล้วก็ควรจะมีกระบอกตวงถ้วยตวงเล็กๆแบบนี้ เพื่อนๆลองหาซื้อดูนะ ไม่ยากนะ นี่มันจะมีบอกไว้ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เป็น ซีซี นะ นี่เป็น ซีซี หรือเป็นมิลลิลิตรนี่นะครับ ดีมากเลยนะ เราสามารถที่จะตวงได้ง่าย ฟอร์มาลีนใช้ง่ายๆ น้ำหนึ่งตันก็อยู่ประมาณ ห้า ซีซี นี่น้ำหนึ่งตัน เมื่อกี้ของผม นี่นี่ ห้า ซีซี ก็แค่นี้เอง นี่ขีดแค่ล่างขีดล่าง พอขีดบนมามัน สิบ ซีซี ใช่ไหม อ่า นี่น้ำสองตัน สามตัน สี่ตัน โอ้ ง่ายมากเลย เห็นไหม ห้าตัน หกตันนี่ เนี่ยใช้ตามโดสเลยนะครับ นะ นี่เลย ง่ายไหม อ่า ใช้ ห้า ซีซี ก็ได้ แปด ซีซี ก็ได้ อ่า นะ เราก็เติมได้เลย ต่อหนึ่งตันนะ เพื่อนๆ ต่อหนึ่งตันนะครับ คราวนี้เราก็จะใช้งานง่ายละ แล้วก็ผสมน้ำ เวลาเราใช้เราผสมน้ำก่อน คราวนี้ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือมาลาไคต์ นี่มาลาไคต์ มาลาไคต์นี่ เขาบอกว่าไว้ป้องกันการเกิดโรคในปลา เห็นไหม อ่า เป็นพวกโรคอะไรนี่ จุดขาว ลำตัวคีบเปื่อย หรือพวกปรสิต หนอนสมอ นี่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  ปรสิตหนอนสมอนี่ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ดีนะ มันจะเป็น มันจะเป็นเกล็ดนะ ผงผง อ่า มันจะเป็น อ่า เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู มันจะเป็นผงผงนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึงนะ ชึบชึบชึบ นี่มันจะเป็นเกล็ดๆนะเพื่อนๆ เอ่อ พยายามอย่าให้มือไปโดนนะ ก็มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่ต้องโดนมือนะ เพราะว่ามันซึมเข้าไปได้นะครับ ก็จะเป็นเกล็ดๆ อ่ะ ผมให้ดู ผมมีช้อนตวงด้วยนะ ช้อนตวงผมนี่ ตัวนี้ขนาดหนึ่งกรัมนี่มันจะมีเลขหนึ่งเอาไว้นี่ นี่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 ผมซื้อมานี่ จะมีเลขหนึ่งเอาไว้ เห็นไหม หนึ่งกรัม ด้านนี้จะเป็นห้ากรัม ผมก็ซื้อตาม Lazada นะ นี่ นี่นี่ ห้ากรัมเห็นไหม อ่า เราก็ตักเอา ตัวนี้เขาให้ใช้โดสเท่าไหร่ เราก็ตักตามนั้นเลยนี่ เขาจะมีเขียนโดสเอาไว้ เขาบอกว่าใช้ หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งตัน หรือ ศูนย์จุดสอง กรัม ศูนย์จุดสาม กรัมต่อน้ำหนึ่งตันก็ได้ นี่ เห็นไหม นี่ จะมีบอกเอาไว้ เราก็ตักปุ๊บ นี่ มันจะเป็นผงๆแบบนี้ นี่ครับ นี่ แล้วเราก็ไปผสมน้ำนะ ผสมน้ำ ถ้าเราตักเต็มช้อนเป็นไง ถ้าเต็มช้อนอันนี้ นี่ เกลี่ยให้เรียบ นี่ เต็มช้อนนะ ก็คือหนึ่งกรัม เนี่ย เต็มช้อนเนี่ยคือหนึ่งกรัม โอเคไหม แต่เราไม่ต้องใส่เยอะหรอก ผมก็ใส่ไม่เยอะ ผมใส่ประมาณครึ่งกรัม แค่นั้นแหละ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดห้า ประมาณนั้น ถึง ศูนย์จุดห้า ต่อน้ำหนึ่งตัน เพราะว่าผม ผมไม่ ผมจะไม่ใส่เยอะนะครับ มันฆ่าปรสิตได้นะ ฆ่าหนอนสมออะไรพวกนี้ได้เลย ดีนะ ค่อนข้างดี นี่นี่นี่ ผมตักใส่ไปก็ได้ เดี๋ยวไปใส่ นี่ ปุ๊บ เนี่ย ผมก็ใส่ถ้วยตวงแล้วเดี๋ยว จริงๆ ถ้วยตวงไม่ต้อง ไม่ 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 ไม่มีผลนะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นผงนะ มันเป็นผง ผมก็จะมีถ้วยนี้อีก นี่ นี่ ผมจะมีกระบอกตัวนี้ ผมก็ใส่ลงไป ใส่ไปก่อนนะ ปุ๊บ ใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวไปเติมน้ำ นี่ เราก็เติมน้ำ เติมน้ำแล้วมันจะเป็นเขียวๆ นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหม อันตรายนะ เราอย่าเอาไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้านะครับ มันอันตรายนะ ตัวนี้ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเทในบ่อปลา เวลาเทก็ให้เทลงกรองนะครับ อ่ะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเทลงกรองกัน นี่ นี่นะครับ มันก็จะเป็นออกสีเขียวๆแบบนี้ เขียวๆฟ้าๆแบบนี้นะ นี่ครับ เวลาเราเทเราควรจะเทลงตรงที่เป็นระบบกรองน้ำของเรานะครับ คือของผมจะเทเข้าตัว ตัว skimmer โอ้ย skimmer ผมล้มอยู่ตอนนี้ เอ้ยจุ้ย อ่า นี่ครับ skimmer ปั๊บ นี่เห็นไหม skimmer เราเทเข้า skimmer เลยครับ ให้มันดูดเข้าไป มันจะได้ไปฆ่าเชื้อโรคในระบบกรองเราก่อนนะครับ ระบบชั้นหิน นี่ครับ เทไป อย่าไปเทลงบ่อปลา โดยตรงนะครับ ให้เทลงตรงนี้แทน โอเคไหมครับ เพื่อนๆ นี่ เทลงไปแล้ว โอเค นะครับ อย่าไปเทที่ตัวปลา นี่นี่เป็นฟ้าๆสิ นี่ไง นี่ครับ หลักการง่ายๆนะ เทลง skimmer นะครับ ลงกรองไป ถ้าใครไม่มี skimmer นะ ก็เทลงไปในถังกรอง แต่ควรจะเทถังแรกนะครับ ถ้าเรามีสามถังสี่ถังก็เทลงถังแรก นะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถังแบบนี้ มันจะเทเข้ากรองอย่างเงี้ย มันก็ไหลออก เพราะฉะนั้นต้องเทให้มันดูดเข้าไป คือทำยังไงก็ได้ คุณต้องเทให้มันดูดเข้าไป ควรจะไปผ่านชั้นหินชั้นเหินอะไรให้มันเรียบร้อย ไม่ควรจะเท แบบ โดยตรงไปที่ปลานะฮะ เพราะว่ามันจะอันตราย นะครับ อ่า ผมก็เดินไปเดินมาเลย ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย อ๋อ นี่ผมมีถังออกซิเจนด้วยนะ นี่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  เป็นถังออกซิเจนไว้แพ็คปลา นะครับ เคย เคยคิดจะขายปลา แต่ว่าไม่ไหว ทำไม่ไหว นี่ครับ มีถังใหญ่ที่เคยเลี้ยงปลาจำได้ไหมฮะ ผมเคยเลี้ยงนะ โซนนี้ทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็เอาออกไปแล้ว นะครับ ไม่ได้เพิ่มปลาในบ้านแล้ว เพราะว่ามันเยอะ ปลามันเยอะนะ เคย เคยมีเยอะแล้วมันตายฮะ ตามคลิปก่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูเนาะ ผม ผมลืมเปิดเนี่ย ผมเปิดอันนี้ ท่อน้ำทางออกไว้ แห้งครับ ปลาตายไปสามยกแล้ว สงสารมากเลย นี่ครับ นี่ อันนี้ปลาเราเนี่ย มัน มันก็จะไม่คันแล้ว เพราะว่ามันไปฆ่าเชื้อปรสิตอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเราทิ้งไว้หนึ่งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เราก็ค่อยถ่ายน้ำออกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเติมน้ำใหม่ โอเคไหม นี่ครับ วิธีการ เขาเรียกอาบน้ำปลา นะ การอาบน้ำปลาก็เอาเราอาบน้ำต้องมีสบู่ถู เอาเชื้อโรค เอาขี้ไคลออก อาบน้ำปลาก็ใส่พวกฟอร์มาลีน พวกมาลาไคต์นี่แหละ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำ นะ เปลี่ยนน้ำสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้น้ำใหม่มันลงมา เพราะว่าอย่าลืมว่าน้ำที่ปลาอยู่เนี่ย มันก็จะมีเชื้อโรคใช่ไหมครับ เวลาใช้ไปนานๆ มันก็จะสกปรก มันก็มีเชื้อโรคได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำเขาบ้าง นะ นะ ต้องเอาน้ำใหม่ลงให้เขาบ้าง นะ ไม่ใช่ให้อยู่กับน้ำเดิมๆ ใช่ไหมฮะ เราอาบน้ำเรายังต้องใช้น้ำใหม่ ตลอดใช่ไหมครับ นี่ ปลาเราจะได้มีผิวพรรณที่ดี แล้วก็ ไม่ ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนน้ำ เรามีการให้เขาอาบน้ำโดยใช้ฟอร์มาลีนกับมาลาไคต์นะครับ ก็ถามว่าทำเออบ่อยไหมก็สักสามเดือนก็ได้สามเดือนสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับถ้าปลาไม่ป่วยเลยก็ประมาณสักสามเดือนครั้งหนึ่งอะไรครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยนะครับ ทำติดกันได้ไหมก็ไม่ควรนะฮะไม่ควรทำติดกันนะครับ เว้นระยะนะครับถ้าปลาไม่ป่วยก็เว้นระยะไป นี่ตอนนี้น้ำก็จะเริ่มออกสีเขียวเรื่อยๆแล้ว นะครับ อ่าจะเป็นเขียวเรื่อยๆใสๆ เนี่ยเดี๋ยวปลามันก็จะรู้สึกสบายตัวขึ้น นะสังเกตว่าปลาเวลาป่วยมันชอบเอาตัวถูพื้นแฉลบพื้นหรือบางทีถ้ามันหนักเลยเนี่ยปรสิตเกาะหนักเลยมีเห็บระฆังกลมๆใสๆนั่นน่ะปลามันจะกระโดดตูมตามตูมตามนะครับแต่ถ้าปลาว่ายนิ่งๆสบายๆอย่างเงี้ยก็แสดงว่าปลามันสะอาดไม่มีเชื้อโรคนะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ชมคลิปดีๆกันต่อเดี๋ยวผมปีนี้ผมจะทำให้มันเยอะขึ้น นะฮะเดี๋ยวอาจจะมีการไปชมฟาร์มปลาด้วยแล้วก็จะถ่ายทำแล้วก็จะอธิบายให้ฟังนะเอาไปแนะนำให้ฟัง ไปดูฟาร์มแต่ละฟาร์มเขาเลี้ยงยังไงอุ้ยปลาตัวไหนสวยจิ้มเลยจิ้มจิ้มจิ้มนี่มาตัวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามช่องเต้าเหน่ง Channel แล้วก็ส่งไลค์ส่งแชร์ให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ